สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck hand trap นะ ก็เป็น deck ไอ Earthbound นะ มือแรกครับ มีแต่ hand trap ทั้งมือเลยนะอ๋ออันนี้เปลี่ยน list ใหม่ด้วยครับ เป็นชี้ดาบนะ เอา Earthbound Fusion ออกครับ ใส่ใบเดียวไม่ค่อยเห็นผลนะ เพราะมันไม่มีการ์ด search ใช่ไหมก็เลยแบบถอดออกแล้วก็ใส่เป็นชี้ดาบมานะ ชี้ดาบมันจะได้ช่วยเราได้ในหลาย ๆ กรณี แต่ก็ไม่ใช่อย่างนี้นะ ตรงนี้เริ่มก่อนครับ มือเล่นไม่ได้เลยนะ ก็เซตแล้วก็ผ่านๆไปแล้วกัน ไม่หนึ่งครับ เซต3นะ ชี้ดาบ ชี้นิ้ว แล้วก็ Imperm ครับ เก็บ Imperm ไว้บนมือนะ เผื่อ turn หน้าค่อยใช้กันเผื่อตรงนี้หมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะเกิดเรา chain ทิ้งหมดครับ Imperm บนมือก็ยังพอใช้ได้นะ แล้วก็มี Maxx C ด้วยครับ เพราะเดี๋ยวตรงนี้ไม่มีอะไรทำครับ เดี๋ยวพอเข้า turn ปุ๊บแล้วก็โยน Maxx C ไปเลยนะ พันเลย ไม่หนึ่งครับ ฝั่งข้ามครับลงเป็นอิเคเซียนะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นซอสโซนั่นแหละ แต่ว่า ด้วยสภาพครับมันก็ เต็มที่นะ เดี๋ยวพอเขาทีบิวออกเนี่ยเพราะเกิดเราปา Maxx C ไปก่อนใช่เขาจะ chain 2ครับ ทำให้เขาเราไม่ได้จั่วตรงนี้นะ เพราะเดี๋ยวรอเขา chain ก่อนแล้วค่อยโยน Maxx C ทีหลังก็ได้ ตรงนี้เอฟเฟกครับทีบิวเลย ตรงนี้เรามี Maxx C ครับปาเลย ตรงนี้โดนเป็นอุลาระหรือเป็นอะไรก็ตามครับ ไม่สำคัญนะ เพราะเรามีทั้งชีนิ้วกับชีดาบครับสำเร็จแน่ๆตรงนี้เป็นชีนิ้วครับ ก็เรามีชีดาบพอดีนะ เพราะถ้าเกิดเขามีเป็นอุลาระเนี่ยเราค่อยใช้ชีนิ้วชี้ทิ้งก็ได้ แต่นี่ เป็นชีนิ้วครับ เรามีชีดาบ เดี๋ยวเราเปิดชีดาบสู้เลย ก็เป็นความเก่งของชีดาบนะ เพราะมัน negate อะไรก็ได้แหละ ที่เราใส่มาใน deck ชี้ทิ้งไปเลย ที Maxx C ก็ resolve ครับ ได้จั่วแน่ๆนะ อย่างน้อยก็ต้องมีใบ2ใบแหละ เป็นซอสโซ ถ้าไปลองยวนเลยครับ ก็คิดว่าน่าจะตัดจบเลยนะ เพราะถ้าเกิดเขาเป็นโมเยเงี้ยอาจจะต้องเล่นต่อครับ แล้วเราจั่วเยอะนะ พอนี่สเปรย์ลองยวนครับ พลังสูงใช่ไหมแล้วก็เซต1ใบแล้วเขาผ่านเลยนะ ก็คือ ให้เราจั่วแค่ใบเดียวครับ แล้วก็จั่วครับ ก็ดันจะจั่วเป็น hand trap มาตลอดเลยนะ ก็ไม่รู้กันว่า deck มาจัดมายังไงนะ เข้า turn ครับจั่วดีกว่า จั่วเป็นวอลลัสไรเดอร์ครับ ก็ยังสู้ไม่ได้นะ สมมติว่าเราลงปุ๊บจ้ะ แล้วก็ synchro เนี่ยเป็น8เงี้ย มันก็ไม่ได้มีใครเทียบพอจะช่วยต่อให้เราไปได้ง่ายขึ้นนะ ก็เดี๋ยวค่อยๆไปแล้วกัน เซต Imperm ครับให้ตรงกับช่องเขาครับ แล้วก็ผ่านเลย ตรงนี้ ถ้าเขามีโมเยครับ เรามี2 Imperm นะ ยังไงก็น่าจะพอขวางได้บ้าง ไม่หนึ่งครับโหลองยวนนะ เบอร์2ครับ ตรงนี้ไม่มีของขวางแล้วเลย เพราะว่าลองยวนมันสเปรย์แล้วมันสร้างโทเค็นเลยใช่ปะล่ะ เพราะว่ามันไม่มีช่องให้ใช้ Imperm นะ เพราะงั้นโดนแน่ๆ โอ้ทิ้งเป็นมังกรแสงด้วย ถ้ามันจะอยู่หน้าโดนชุดใหญ่นะ ไอ้นี่เหมือนจะรีมูฟใช่ไหม รีมูฟแล้วก็สเปรย์เพื่อนมันปะแต่ว่าต้องไม่ control มาเอฟเฟกนะ ตัวนี้สร้างโทเค็นครับ เสร็จปุ๊บก็ synchro เลย เป็นบาลอนนะ บาลอนก็ ค่อนข้างลำบากใช้ได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็ลองยัวครับ ยิงไล่1,200แล้วก็บาลอนครับ ยิงการ์ด1ใบ เขาเลือกยิงเป็นชีนิวนะก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ เรา chain ทิ้งไปเลยนะ รีมูฟไปมังกรแสงนี่ไปเลย มันจะได้แบบ หายจากเราไปเลย รีมูฟทิ้งไปเลย resolve ครับ ผีเริ่มย่ำแย่นะไม่จั่วตัวสู้มาสักที กระโดดยิงไปช่างมัน ไปเถอะครับก็3,000ครับรับมาก่อนนะ เซตหนึ่งด้วยเซตหลบนะ เข้าเถอะครับจัวอ่ะตัวเริ่มมาแล้วเป็นไอ้ไลวอลเกอร์ครับแต่ว่าไลวอลเกอร์ลงปุ๊บเนี่ยมันก็ โดน negate อยู่ดีนะแต่ว่ายังดีครับเรามีคู่นี้นะครบ8เราใช้วอลลัสไรเดอร์ครับสเปรย์น้ำไปก่อนเลยเพราะว่าบอร์ดลงสเปรย์ได้แล้วก็ลงเป็นไลวอลเกอร์ครับ ไลวอลเกอร์กดเทคเลยจะ search ใช่ไหมถ้าเกิดแค่บาลอนเนี่ยเรามีอิมเปอร์ใช่แล้วค่อยอิมเปอร์ใบทิ้งไปก็ได้ ตัวเขาเปิดอิมเปอร์ใส่เราครับก็ ค่อนข้างลำบากนะเพราะว่าเดี๋ยวเรามีอิมเปอร์ของเราใช่ไหมเปิดปุ๊บจะใบไปนี้ครับแล้วได้ใบอิมเปอร์เขาด้วย ใช่เลย ไปอิมเปอร์ครับใบเลย ตัวนี้ครับบาลอน negate นะเรามีอิมเปอร์สุดท้ายครับเพราะตัวนี้จะเป็นต้องสำเร็จนะแต่ว่าตอนเนี้ย ลืมไปครับว่าอิมเปอร์เนี่ยมัน ชี้มอนหนึ่งตัวใช่แล้วก็ negate effect ตัวนั้นอะไรเงี้ย negate เสร็จปุ๊บ มันเป็นเดนน่ะก็คือแบบเข้าใจว่ามันจะ negate ซ้ำได้ใช่ไหมแต่เดี๋ยวรอดูนะว่ามันผิดพลาดนิดนึง เราเปิดอิมเปอร์ครับใบบาลอนไปเลย ทีนี้ตามหลักแล้วควรจะใบบาลอนได้ใช่ไหมแล้วว่า อิมเปอร์ของเรามันก็จะติดใช่ป่ะแต่ว่า ความเป็นจริงมันโหดร้ายนะ ไอเนี่ยครับอิมเปอร์ของเราครับมันชี้บาลอนไม่ได้นะเพราะมันต้องชี้มอนที่ เป็นมอนเอฟเฟกครับแต่ว่าตอนชี้อ่ะมันก็มีเอฟเฟกอยู่ใช่ไหมแต่ว่าพอตอนมัน resolve ครับมันไม่มีเอฟเฟกแล้วมันก็เลยไม่ negate ครับแล้วพอมันไม่ negate อ่ะมันมีเดนใช่ไหมถ้าเกิดเอฟเฟกแรกไม่สำเร็จครับจะไม่ได้เอฟเฟกเท่าที่2ด้วยก็คือใบเนี้ยจะไม่ได้ใบอิมเปอร์เขาด้วยอิมเปอร์เขาก็จะได้ใบของเราแทน มันก็เลยลำบากนิดนึงครับแต่ว่า ถ้าเกิดไม่เปิดเนี้ยมันก็ค่าเท่ากับมาแต่ว่าเราอาจจะยังได้อิมเปอร์เหลือไว้ใบหนึ่งอะไรอย่างงี้มั้ง ก็ช่างมาครับ search ไม่ได้นะ เสร็จปุ๊บไปต่อเลยเราก็ต้องไปเรื่อยๆละตัวนี้ลงเป็นสกาเลสครับเพราะเดี๋ยวสกาเลสตีใช่ให้มันถูกทำลายคู่ไปเลย แล้วก็สกาเลสครับตกหลุมจะได้ synchro เป็นไอเรดเดมอนดากอนขึ้นมาได้ ตีทิ้งไปเลย ก็ถูกทำลายคู่นะสกาเลสครับสั่ง synchro เป็นเรดดากอนอาร์คฟี ตีต่อนะเคลียร์บอร์ดครับมือเขาเหลือแค่ใบเดียวครับก็เดี๋ยวรอลุ้นนะว่าจะจั่วใครมาสู้ได้บ้างหรือเปล่า ตีปุ๊บเขาเปิดเป็น Heavenly Dragon Circle ครับไปที่บอกว่า tribute มอนมังกรมายา1ตัว แล้วก็ search มังกรมายา1ตัวจาก deck ขึ้นมือได้ครับตรงนี้เรามีอุลาระพอดีที่จั่วมาเมื่อตะกี้นะก็เดี๋ยวก็ โยนทิ้งไปเลย ถ้าเกิดเขา search เป็นโมเยมาจะยุ่งยากนะ อ่ะ resolve ครับการ negate ทิ้งไป ทีนี้ก็ลุ้นแล้วมือเขาถืออะไรนะ ถ้าเกิดถือโมเยหรือจั่วโมเยมาเงี้ยอาจจะแพ้ได้เลยแต่ว่ามันก็ช่วยไม่ได้นะจั่วมาขาดนี้มันก็ตามสภาพแหละ ทันเลยเธออีกฝ่ายครับ เม็ดหนึ่งอ่ะจั่วไม่เจอของนะตัวนี้เรามีจังหวะครับเราขอแค่จั่ว ใครสักคนมาดีเอาที่แบบมาช่วยกันตีให้แบบมี damage นะ เข้าเธอครับจัวเลย จัวเป็น กาวคีเปอร์ครับกาวคีเปอร์ก็เป็นตัวครับ run combo ให้ดีนะ ลงปุ๊บจะ special เป็น Stone Sweeper เงี้ย synchro ขึ้นเป็นหมีขาวแล้วก็จบเกมได้เลยนะ ลงเลย แล้วก็เฟกครับ จะ special เพื่อน เฮ้ยลงเป็นแกมมานะ ก็ ถือว่าซวยใช้ได้นะ เพราะงี้เราจะไม่มีของละ แกมมาครับจะ special ไดเวอร์ resolve เลย อ่ะไอหมอนี่ถือไดเวอร์บนมือนะ ที่ไม่ค่อยอยากจะเล่นนะเพราะกลัวไปแบบนี้แหละ เพราะว่าถ้าเกิดใส่มาบ้างอ่ะไอนี่มันจะต้องขึ้นมือแรกแน่ๆเลย แล้วพอ special 2ใบจากมือครับมันก็ไม่เหลือเลยเลยนะ ขาดทุนนิดหน่อยเลยด้วย อ่ะแต่ก็ไม่มีปัญหาครับ เราก็ใช้เลดดากอนครับ ตีไอตัวเล็กเลยเอา damage นะ ไอนี่ปล่อยมันโดนรีมูฟไป ตีทิ้งไปเลย แล้วก็ผ่านเลย อ่ะตัวช่วยฝ่ายครับ ด้วยความที่เป็นซอโซเงี้ย ถ้าเขาจะเริ่ม run มันต้องจั่วเป็นไทอาใช่ไหมเพราะไทอามันรีมูฟหลุมสร้างโทเค็นได้ ถ้าจั่วโมเยครับมันก็ไม่มีใบให้ช่วยโชว์นะ จั่วเป็นลองโยนเงี้ยก็ไม่มีใบให้ทิ้งนะ เพราะงั้นแค่ไทอาตัวเดียวที่จะพอจะช่วยเขาได้บ้าง ไม่หนึ่งครับ โอ้มังกรมืดนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ลำบากนะ เพราะว่ามันรีมูฟแล้วก็ดีดได้ใช่ป่ะ ไอ้นี่อาจจะโดนดีดนะ แล้วก็น่าจะลำบากใช้ได้อยู่ สเปรย์เลย เสร็จปุ๊บลิงก์ต่อครับ เป็นตัวเด็ก เอฟเฟกของไอ้นี่มีเอฟเฟกอะไรด้วยเนี่ย ในช่วง main phase ถ้าเกิด control มอนที่ไม่มีเอฟเฟกสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ แล้วก็ search เทนยิอ๋อ search ขึ้นมือได้ใบหนึ่งนะ รีมูฟครับ search เป็นมังกรดิน แล้วก็เอฟเฟกของไอตัวมังกรมืดครับ ถ้าเกิด control มอนที่ไม่มีเอฟเฟกครับรีมูฟมันจากหลุมใช่ดีการ์ดฝั่งข้ามขึ้นมือได้ก็ดีดเลดากอนอาร์ฟรีนะ ดีเลย แล้วก็ไอ้นี่ต่อ สเปรย์ได้ครับ ถ้าเกิด control มอนที่ไม่มีเอฟเฟกสเปรย์ได้ เอาไม่สเปรย์นะรีมูฟครับรีมูฟแล้วเก็บนะ เก็บมังกรแสงขึ้นมือ คู่นี้มันเท่าไหร่1,600กับพันถ้วนนะ ยังไม่แพ้นะ น่าจะพอได้อยู่ สเปรย์เลยโอสเปรย์ตั้งกันนะ ก็คงไม่เอา damage แล้วมั้ง ลิงก์ต่อครับเป็นตัวผู้หญิง ผู้หญิงนี่มันทิ้งมือใช่ไหมทิ้งมือชุบพวกมังกรมายาได้ แล้วก็ถ้าเกิดมีมอนที่แบบไม่มีเอฟเฟกต์กับ battle นะจะยิงตัวที่สู้ด้วยได้เลยสักอย่างนึงจะมั้งเนี่ย ถ้าเกิดมีการโจมตีที่ประกาศโดยมอนหงายหน้าที่ไม่มีเอฟเฟกต์ครับ สามารถชี้การ์ดฝั่งข้ามหนึ่งใบยิงทิ้งได้เนาะ แต่ว่าตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรนะ ถ้าจะเอาคุ้มอ่ะ เอามังกรแสงกับเด็กอ่ะตีเข้ามายังจะได้ damage สักกว่านะ เพราะตัวนี้มันก็ไม่ได้มี damage แรงอะไรเท่าไหร่นะ อ่ะเขาผ่าครับ ไม่ตีด้วยนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ตอนนี้เข้าเธอครับ จั่วใครสักคนที่พอจะช่วยเราได้ เพราะว่าตาหน้าแย่แน่ๆครับ เพราะว่าไอเนี่ยมันทิ้งมือชุบได้ใช่ไหม ชุบวิมครับ ใครอ่ะเขามีตัวเก่งๆกับเยอะแยะเลยแต่ว่าไอชุบเป็นอันนี้เป็นจอบเวทเนาะ ก็มีเป็นลองยวนมั้งกับพวกแก๊งมันนะ อาจจะแย่ได้ ตอนนี้เข้าเธอครับ เดี๋ยวจั่วเลย จั่วเป็นกาวคีเปอร์ครับก็ถือว่าชดเชยที่เราจั่วกากมาตั้งแต่ตอนแรกๆนะก็จั่วตัวเล่นครับ เฮ้ยสบายละกาวคีเปอร์เลยลงปุ๊บสเปรย์เพื่อนครับสเปรย์เป็นสโตนสวีเปอร์ครับเพื่อเดี๋ยวเรา synchro นะเพราะว่าสเปรย์เป็นไลน์วอลเกอร์มาก็ไม่ช่วยอะไรเพราะว่ามันไปต่อไม่ได้ synchro เลย เอาเป็นมีขาวครับ มีขาวกดเทคด้วยเผื่อได้ยิงนะหรือว่าได้ gain life ก็ยังดี เขาเริ่มเพิ่มอะไรให้เราครับเสร็จปุ๊บ battle เลย ตีเสร็จปุ๊บ เอฟเฟกของหมีครับในช่วง Battle Phase สั่งฟิวชั่นได้นะโดยการใช้วัตถุดิบจากหลุม ก็ฟิวชั่นเลย2ตัว ออกเป็นปลาหมึกครับ ปลาหมึก search field ด้วย search เป็นซัมมอนเบเกอร์นะ เวลาเจอ Swordsoul อ่ะถ้าเกิดซัมมอนเบเกอร์ขึ้นมามันก็จะดีใช่ป่ะเพราะว่า deck เขาเป็น deck synchro เงี้ยลงมอนสร้างโทเค็นแล้วก็ synchro ก็ครบ3พอดีจบ turn นะแต่ว่าตรงนี้เราชนะแล้วแล้วก็ search ไปอย่างนั้นแหละแล้วก็ตีเข้าไปเลย2,800นะ life เขาเลย2,600ก็ประมาณนี้ครับผมก็เวลาอัดกันจนของหมดอะไรเงี้ยมันก็ไม่เหลือนะเหลือแค่วัดดวงกันอย่างเดียวว่าใครจะจั่วของที่แบบเป็นตัวสู้ที่เก่งกว่ากันขึ้นมานะก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck Swordsoul เมื่อกี้นะครับก็เป็น Swordsoul ตามปกติที่เขาใส่กันนะคนนี้เขาจะใส่เยอะหน่อยครับพอ deck เขา45นะเพราะจริงๆ Swordsoul มันน่าจะบีบให้เหลือสัก40ถ้วนได้ เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นไดเวอร์นะก็ขึ้นมือก็ถือว่าสวยใช้ได้อยู่ มังกรดินครับ3เลยแม็กซี่ แกมมา2ครับแล้วก็เป็นอุลาระ3นะมีวาราชีด้วย เทนยีธาตุน้ำโมเยไทอาอิเคเซียครับแล้วก็ลองยวนมังกรมืดมังกรแสง นิบิรุ โปรตอสเลยนะแต่ว่าโปรตอสไม่ได้ใส่ออกมามีเวสเซิร์ชอยู่ใช่ไหม แล้วก็เป็นไหมูหัว deck ครับ อันนี้เวส search ของพวกซอสโซครับแต่ถ้าเกิด control มอส synchro ครับจะ search วิมได้นะก็คือจะ search ไอหมอนี่ได้เลยก็เก่งใช้ได้อยู่ ชี้นิ้วชี้ดาบครับ แล้วก็ไอใบที่จะ search เมื่อกี้นะทีบิว search อีเปอร์3ครับแล้วก็เป็นแบ็กเอาท์ใบยิง เอ็กต้าก็เป็นพวกเทนยี่ซอสโซ แล้วก็เป็น ไอ้นี่หยางซิงนะก็เป็นปกติแล้วเขาไม่น่ามีอะไรแบบแปลกประหลาดเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Swordsoul นะครับเดี๋ยวไปดูไต2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับตานี้เริ่มหลังครับแต่ว่ามือแรก ถ้าเกิดมี hand trap จะดีกว่านี้นะแต่ว่ามือเราเล่นได้แหละเพราะมี tuner กับ non-tune ครับแต่ไม่มี hand trap นะไอ้นี่ก็ไม่รู้ขึ้นมาทำไมเดี๋ยวค่อย search ทีหลังก็ได้แต่ว่า ขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง มีวาฟวันด้วยไว้แก้บอกครับ ตรงนี้ฝั่งครับเริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับโหเป็นโฮรุสนะถ้าเป็นโฮรุสจะเริ่มระบาดแล้วเพราะว่า deck มันเริ่มแบบ tier ต่างกันมากๆนะ เอฟเฟกเลยไอ้นี่มันจะ search มอนโฮรุสหนึ่งตัวขึ้นมือใช่ไหมแล้วก็เอามือหนึ่งใบไปยัดไว้ใต้ deck มันก็ค่าเท่ากันนะ search เป็นตัว search โลงเงี้ยก็ทิ้ง search โลงได้จั่วด้วยยังไงก็คุ้มนะ แล้วใบนี้บอกว่ามันชื่อเดียวกับโลงด้วยถ้าเกิดมีพวกเพื่อนๆมันอยู่ในหลุมมันก็จะโดดขึ้นมาได้นะเพราะว่าพวกนี้มันบอกว่าถ้าเกิดเห็นโลงอยู่ครับจะโดดขึ้นมาได้เนาะ ยัดหนึ่งใบ แล้วก็เอฟเฟกของไอ้นี่เลย ไอตัวทิ้ง search โลนะ ทิ้งมาคู่กับมือหนึ่งใบครับ search โลขึ้นมือ โอ้ทิ้งคู่กับโลนะ อันนี้ถือว่าใจกล้าน่าดู ได้โจด้วย แล้วก็แปะลงเลย เอฟเฟกลงครับก็เหมือนเดิมนะ ทิ้งมือครับ โอ้อันนี้น่าเป็นโฮรุล้วนนะ เพราะว่าไอ้ที่เป็นพวกเวทกับดักของแก๊งมันใช่ป่ะ เธอ chain ละครั้ง ถ้าเกิดฝั่งข้าม activate การ์ดหรือเอฟเฟกสามารถสั่ง special มอนโฮรัสจาก มือหรือหลุมได้ แต่ว่าจนจบ turn นี้ก็จะไม่สามารถ special ตัวชื่อเดียวกันได้ แต่ว่า เขาไว้ special turn เราครับ มันก็ค่อนข้างได้เปรียบเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูกส่งจากมือหรือสนามลงหลุม สามารถเอาการ์ดไปเซตอ๋อก็คือทิ้งเนาะทิ้งเมื่อกี้แล้วก็มาเซตได้ใช่ป่ะก็ค่อนข้างฟรีนะ คุ้มสุดๆไปเลย ทิ้งเสร็จมาเซต แล้วก็โดดครับเป็นลิง เป็นตัวเมื่อกี้ที่ว่านี่ โอ้เป็นซอมบี้แวมไพร์นะ ก็หวังว่าจะไม่เจอเทเลเมนต์นะ ไอ้นี่ ถอดหนึ่งไส้ใช่ไหมแล้วก็โม่ คนละ4ใบครับ แล้วชุบได้ตัวหนึ่งนะ โอ้โดนของโดนบ้างเนี่ยโอ้ฝั่งข้ามโดนนี่อีกแล้ว แกมมาเนี่ยเยอะมาก แต่ว่าโชคดีครับที่เขาแบบโม่โดนแต่ hand trap นะ หวังว่าจะไม่โดน hand trap ไอ้สองใบนี้ไม่คงไม่มี hand trap แล้วแหละ แล้วของเราครับโม่ได้เป็น ก็ถือว่าพอใช้ได้นะ เสียของไปเยอะพอสมควร ตัวนี้ชุบมอนได้ตัวครับ ก็ชุบเป็นดีวีดูขึ้นมานะ ใหญ่ๆเซปูลิงต่อเลย โอ้โหเจ้าปัญหานะ Little Knight ครับ Little Knight นี่ก็เท่ากับบังคับให้เราตีก่อนนะ เพราะเดี๋ยวเรา special วารัสไรเดอร์ลงไปตีเพื่อเคลียร์มันทิ้งก่อน ถ้าเกิดมันอยู่อ่ะจะสู้ยาก ยากกว่าที่ควรจะเป็นนะ ผมใช้เฟกด้วย รีมูฟบอร์ดหรือหลุมได้ครับ ก็ไลวอลเกอร์นะ ตัวเล่น แต่ว่า deck เรามันไม่ได้ชุบอยู่แล้วครับ ส่วนใหญ่จะ special จาก deck นะ เขาผ่านเลย เข้า turn ครับ จั่วอะไรดี ฮะ แน่นอนอยู่แล้วครับ จั่วแม็กซีนะ เขาเล่นกันจนพี่นาฏไปแล้วนะจั่วแม็กซี ก็ช่างมันแล้วกัน เม็ดหนึ่งครับวอลลัสไรเดอร์ครับ บอร์ดโล่ง special ได้ครับ โอ้เปิดไปกระดักนะ ก็เพิ่งมาเซ็นเมื่อตะกี้ถ้าเกิดเรากระดุกกระดิกครับ เขาจะสามารถชุบฮอลัสจากหลุมได้นะ ก็มายืนคุมบอร์ดยาวๆ โอ้ปาแม็กซี่ด้วย ไอหมอนี่ของเยอะจังนะ ก็ ค่อนข้างแย่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราผ่านเฉยๆอย่างเงี้ย เขาเตรียมของไว้ครบแล้วครับเพราะยังไงถ้ามี2ตัวมาไล่ตีเราครับ ยังไงเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ เพราะงั้นก็ต้องก้ำเกินฝืนทนนะ ก็กั้นใจฝาแม็กซี่ไปเลย resolve เลย มาช่ามาครับ battle นะครับ ตีหมอที่ทิ้งไปก่อนนะ แล้วก็เฟกครับ ทำลายมอนได้ก็เพิ่มพลังมัน500แต่ว่าไม่มีความหมายหรอก เมน2ครับ ไปต่อเลย ลงเป็นไลวอลเกอร์ครับ กด text search แล้วเขาก็เล่นกับดักนะ ถ้าเกิดฝั่งเราเล่นการ์ดเขาได้ชุบ1ตัว Resolve เลย ชุบเป็นลิงขึ้นมาครับ กาไลวอลเกอร์ search เป็นฮาร์มอนิก ใช่เลยครับ ก็ต้องตั้งบอร์ดก่อนนะไม่จะลำบาก resolve เลย แต่ตรงนี้จริงๆอ่ะสู้ยากนะเพราะว่าต่อให้เรามี field ใช่มอนแก๊งเราครับจะไม่ถูกทำลายก็จริงครับแต่ว่าเอฟเฟกต์มันเป็นเอฟเฟกต์ส่งเนาะ ก็ค่อนข้างย่ำแย่เหมือนกัน ถ้าเป็นกิฟฟอนครับกับหมีม่วงหมีโบเดี๋ยว search ก่อนหาคนมาช่วย search เป็น Stone Sweeper ครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เลยทิ้ง search หนึ่งตัวขึ้นมือ search เป็น ไอ้กาวคิปเปอร์ครับ จริงๆอ่ะ search เป็นไอ้ วิชั่นก็ได้แต่วิชั่น synchro ปูชาแล้วก็ทำเป็น บาลอนเงี้ยแต่ว่ายิงไปก็ไม่มีความหมายนะเพราะของเขาคมมากๆเลย อ่ะพาเลย เฮ้ยเข้าเธอครับเรามี Maxx C ครับเราปาบ้างนะหวังว่าจะไม่โดนไปเยอะมากกว่านี้ โอ้แล้วก็โดนอุดารานะ โลกใบนี้แม่งไม่ยุติธรรมเลยแต่ว่าก็อย่างว่าครับเมื่อกี้เราสเปรย์ฝา Maxx C ไปเนาะมันก็พอจะมีโอกาสอยู่บ้างแหละ resolve เลย ก็โดน negate ไปนะ อาทีนี้ต้องลุ้นครับว่าจะรอดได้หรือเปล่า ลิงครับเป็นมาเซียนานะเพราะไง ไอ้พวกนี้มันฟรีอยู่แล้วอะถ้าเกิดมันเหลือรอดเนี่ยก็ลิงทิ้งไปใช่แล้วก็มีโลงอยู่ก็ชุบใหม่ได้เรื่อยๆนะ โดดขึ้นไปเลย ลมตียาวๆลิงต่อด้วยเป็นชาร์เมอร์มืด แล้วก็ลิงต่อครับเป็น อาวาแม็กนะ อาวาแม็กเนี่ยจริงๆมันก็เหมือนจะเก่งประมาณนึงแต่ว่าด้วยความที่ deck เราครับมันมีท่าแก้นะถ้าเกิดตานี้เรารอดไปได้ครับแล้วเราได้เล่นอ่ะ เราทำเป็นไอตัวกล้ามใหญ่ใช่แล้วก็ search เป็นอาปูขึ้นมาแล้วก็ลงปรับ life ไป3,000ครับแล้วตีตรงอ่ะชนะได้เลยนะ ที่เหลือก็ต้องลุ้นดูครับว่าเราจะรอด turn นี้ได้หรือเปล่า เอฟเฟกของฟิลก็ search ใช่ไหม search แล้วก็ยัด1ใบ จะเป็นตัวธนูด้วย น่าจะโถมนะทรงนี้ ไปครับทิ้งเลยแล้วก็โมเป็นตัวนกขึ้นมา ทุบครับ นกกับธนูนะขึ้นมาเลย ส่วนสองตัวเมื่อกี้ขึ้นไม่ได้แล้วพอมาขึ้นมาแล้วตรงนี้เขาไปให้เลยครับทีนี้เรายังไม่แพ้แน่ๆครับน่าจะพอทำอะไรได้บ้างนะ battle ครับตีเสร็จปุ๊บเราใช้เอฟเฟกของ ไอ้กิฟฟอร์ครับชุบอีกตัวนึงขึ้นมานะเอามารับ damage ไว้ก่อน resolve เลย แล้วก็กับดักครับเมื่อกี้เราเล่นการ์ดนะเขาก็ได้ชุบตัวหนึ่งครับแต่ว่าน่าจะยังพอได้อยู่ ชุบเป็นไลวอลเกอร์ครับ แล้วก็ไลวอลเกอร์เลย search โอ้ยาวๆนะ resolve ครับ search เป็นฟิลนะเพราะเดี๋ยวเผื่อตาหน้าครับเพราะว่าถ้าเป็นทรงนี้ถ้าเรารอดอ่ะเขาต้องเอ็กซีต่อแน่ๆครับเรามีฟิลอ่ะอย่างน้อยเราก็ชี้ใบที่ตัวหนึ่งนะจะได้พอไปอย่างอื่นต่อได้บ้าง กาตีครับช่างมันนะ เพราะคู่นี้มาแค่ 7,800 นะจะเหลือ200 อ่ะฝ่ายตรงข้ามเซต1ใบครับแล้วเขาก็ Xyz ต่อนะอย่างที่บอกครับตามสูตร เป็นโฟตอนหลอดโฟตอนหลอดนี่ก็ negate effect มอนใช่ไหมมี turn ละครั้งป่ะถ้าจะมี turn ละครั้งนะก็คือเราจะโดน negate effect มอนได้ทีหนึ่ง แล้วก็ไปต่อครับเป็นฮาบิงเกอร์นะ ก็คือตรงนี้ครับจะ negate เวท1ทีแล้วก็ negate มอน1ทีใช่ไหม ทีก็ต้องรอดูว่าเรามีอะไรพอจะรอดได้บ้าง เข้าพลาดเลยเข้าเลยครับจัว จัวอิมเปอร์ครับอิมเปอร์ก็จะช่วยให้เราง่ายขึ้นนะเราจะได้ไม่ต้องรอไม่ต้องอะไร เพราะถ้าเกิดเดิมทีอ่ะเราต้อง ใช้ว่าฟอร์รอใช่ไหมรอให้คนนี้ negate ครับพอเสร็จปุ๊บเราค่อยใช้ Earthbound Prison ครับใบไอโฟตอนหลอดทิ้งไปจะได้เล่นได้นะ ตัวนี้มีอิมเปอร์ครับง่ายกว่าเดิมนะ อิมเปอร์ครับนำไปก่อนเลย ใบไอโฮปฮาบิงเกอร์ครับ เขาไม่ negate นะเพราะว่า negate ได้แค่เวทใช่ไหมล่ะ ตัวนี้เสร็จปุ๊บเราปรับ field ครับ field ชี้1ตัวครับแล้วใบเลย เป็นโฟตอนหลอดนะตัวนี้เขาจะใช้เอฟเฟกของฮาบิงเกอร์นะ negate และดูดใช่ไหมล่ะแต่ว่า มันโดน negate ไปแล้วเขาก็ดูดไม่ได้ รีโซครับ แล้วก็ summon เลยทีนี้วัดใจแล้วเพราะเกิดลงปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดสเปรย์สำเร็จอะสบายเลยสเปรย์ครับ แล้วก็เหลือจะเชื่อนะก็ใบเดียวครับก็เป็นอิมเปอร์อย่างที่คาดทีนี้จะลำบากแล้วเพราะว่า ถ้าที่เราวาดฝันไว้จะไปต่อไม่ได้แล้วเพราะว่าเราจะเป็นต้องใช้ไอ้ตัวนี้ใช่ปะกาเบตหลอดมาสู้ รีซอฟเลย อ่ะก็ยอมแพ้ไปนะครับก็มันสู้ไม่ได้แล้วเพราะว่าทางเดียวที่เราจะรอดไปได้ครับมันคือต้องทำเป็นไอตัวกล้ามใหญ่ครับปรับไลฟ์ไป 3,000 แล้วก็อาปูตีตรงอย่างเดียวครับเพราะว่าเป็นปลาหมึกเป็นอะไรครับมันจะบังคับตีนะถ้าเกิดเราจะตีมอนจะต้องตี all max ใช่ป่ะยังไง life เราเหลือ200ครับไม่ไหวอยู่ละ แต่ว่าถ้าเกิดไปอาปูครับมันจะได้นะเพราะว่ามันบอกว่าถ้าจะตีมอนต้องตีตัวมันใช่ป่ะแต่ว่าอาปูมาตีตรงนะก็จะพอผ่าไปได้แต่ว่า ก็อย่างว่าครับมือเข้าไปเดียวแล้วไปอิมเปอร์นะมันก็ช่วยไม่ได้แหละก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดูรีฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck เมื่อตะกี้นะครับก็เป็น deck กับ Horus ล้วนๆเลยนะหาดูยากนะเพราะปกติเขาจะเอาไปผสมนู่นนี่นั่นมากกว่าใช่ป่ะแต่นี่ครับขนาดเป็น deck Horus ล้วนอ่ะเขาก็ยังไม่ใส่ตัวใหญ่เลยนะแล้วตัวใหญ่มันกากมากๆเดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นไดเวอร์นะเป็นไดเวอร์กับแกมมาเหมือนเมื่อตะกี้เลยแล้วก็แม็กซี่3ครับอุระละ เป็นดุยซวนครับมาคนเดียวนะแปลกนะปกติมันจะมาคู่กับไอ้นี่ใช่ไหมแมกนามัส เฟเรียครับก็ใบเดียวเหมือนกันนะไคจูด้วยใส่พวกอย่างละใบนะ แล้วก็เป็นพวกแก๊งมาครับน่าใส่แบบเกือบเต็มหมดนะเป็นตัวทิ้ง search ลงครับใส่3อยู่แล้วแล้วก็ฮันูครับไอ้นี่ก็จั่วใช่ไหมแล้วก็เป็นตัวช่วยตีด้วยพลังเยอะ ลิงครับใส่ตัวเดียวแต่ว่าใส่นกที่3ตัวนะ ก็อาจจะเพราะลิงพลังมันต่ำละมั้ง เดบิลูครับฮาปี้ไลนิ่งซอมพัดเก่าแล้วก็ฟิลนะฟิล3เลยลง3ชี้นิ้วชี้ดาบครับอิมเปอร์แล้วก็ นี่คืออะไร Sinful Spoil เขามีเดเบลสตาร์เหรอ แต่เวลาใช้มันนี่นะมันส่งการ์ดหงายครับ ส่งพวกมอนแก๊งมันก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องส่งแม่มดก็ได้ ก็คือส่งพวกโฮลัสโทเนียมลงไปแหละ แล้วก็ negate ได้เนาะ แล้วก็กับดักเมื่อตะกี้ครับ เอาเรื่องกันนะ เอ็กตาก็ไม่น่ามีอะไรมากครับ ก็เป็นพวกไอ้นี่นะ XC rank 8ครับ แล้วก็สุด แล้วก็พวกตัวลิงนะ เพราะว่ามันค่อนข้างฟรีครับ อย่างที่บอกเมื่อตะกี้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับ deck Horus pure ๆนะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ